ครับก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามแข่งเรือณอำเภอสตึกนะครับ วันนี้นะครับวิทยาลัยการอาชีพสตึกของเรานะครับ มาทำกิจกรรมจิตอาสานะครับ เก็บขยะตอนนี้สะอาดแล้วนะครับ อันนี้เป็นคณาจารย์จากการอาชีพสตึกนะครับ
มาช่วยเก็บขยะกันค่ะ
ช่วยเก็บขยะนะครับ อันนี้อาจารย์อะไรเอ่ย
ครูพิชยาค่ะ จากวิทยาการอาชีพสตึก
อันนี้นะครับเป็นนักเรียนนักศึกษาของเรานะครับ ที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ขยะเต็มเลยครับ แต่ว่า
ลูกๆหลานๆนักเรียนนะครับสุดยอดเลย
ด้วยพลังนะครับจิตอาสาของนักเรียนของเรานะครับ
พร้อมกับทีมถ่ายวิดีโอของพี่ปีนี้เงียบเลยนะพี่นะ
อาจารย์อังคุณากรนะครับแล้วก็ท่านรองนะครับ
ขอบคุณมาก ลูกหลานมัธยมทั้งเราสู่กิจกรรม
วันนี้ลงพื้นที่นะครับ
เรียนระดับระนาดกันที่สุดยอด
ระดมนักเรียนนักศึกษานะครับ อันนี้ไล่มาตั้งแต่ต้นสะพานนะครับ จนถึงตรงนี้นะ
พี่น้องของ
ส่วนอาจารย์ก้านรงค์นะครับ
ผมก็เคยเห็นครับ
จะอยู่โซนฝั่งทางด้าน
ตอนคุณพ่อเป็นนายอำเภอ
ตรงกันข้ามนะครับ โซนฝั่งชุมพลบุรีนะครับอาจารย์ก้านรงค์แล้วก็นักศึกษาชายจะอยู่โซนนู้นนะครับ
แต่สุดยอดเลยครับสุดยอดจริงๆขอบพระคุณครับขอบพระคุณอย่างงามเลยนะครับ
อันนี้จะเป็น
มาปิดงาม
นักเรียนนักศึกษาหญิงนะครับ
ได้สวยงามมากครับผม
พร้อมกับคณาจารย์แล้วก็ท่านรอง
ขอบคุณมาก
ฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษานะครับ
ก็ ทีมสาวร่อนทองยังไม่ได้ นำซองมาเบิกเงินสดนะครับเงินรางวัลมีทีมไหนบ้างครับยังไม่ได้เบิกเงินชาวเรือสาวร่อนทองกับใครครับ
ขยะเยอะมากเลยนะครับ หลังจากเก็บไปแล้วก็
ทีมงานเทศบาลครับวางแผนตั้งโต๊ะเลยนะครับ
ดูสะอาดหูสะอาดตาเยอะขึ้นเลยนะครับ นี่ต้องขอบคุณนะครับ
ร้านไหนสั่งได้สั่งออกมาเลยนะครับ
กำลังจากนักเรียนนักศึกษาของการอาชีพสตึกของเรานะครับ
ผมขึ้นเชื่อมประมาณครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
สู้ๆค่ะ
น้ำแตกค่ะดูดิ
น้ำอะไรเอ่ย
น้ำแตกค่ะ
โอ้ คุณครูเจนสอนภาษาจีนนะครับ และอีกไม่ไกลนะครับ ก็จะเสร็จแล้วเนาะ อันนี้ก็อยู่กับท่านรองนะครับ และอีกไม่ไกลนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ใกล้จะถึงศาลเจ้าพ่อวังกูด
เดินไปข้างหน้าเลยลูก
เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยเพราะเปล่งเสียงตะโกนเรียกเด็กนี่แหละ
<laughs> ต้องใช้เสียงใช่ไหมคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เก็บขยะ สำหรับผู้ชายนะครับ นักเรียนผู้ชายก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ อันนี้จะเป็นนักเรียนผู้ชายนะครับ กับอาจารย์ก้านรงค์นะครับ หัวหน้างานกิจกรรมของเรา ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เราอีกไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ ใกล้ถึงศาลเจ้าพ่อมังกรแล้วครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ ท่านรองคณิษฐาจินรัตน์นะครับ ที่ลงพื้นที่นะครับ พร้อมกับคณะครูอาจารย์นะครับ เพื่อที่จะ ร่วมด้วยช่วยกันทำกิจกรรมอาสานะครับ เพื่อเป็นการเก็บขยะนะครับ ในสถานที่แข่งขันเรือยาวนะครับ หรือว่าเป็นสนามแข่งเรือนะครับ ลูกๆลงมาข้างล่างเลยลูกลงมาข้างล่างตรงนี้เลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ลงมาควบคุมนักเรียนนักศึกษาของเรานะครับ นักเรียนเราน่ารักมากนะครับ อันนี้ลูกนี่กองนี้ด้วยนี่กองนี้ด้วยอ่ะ มาลูกมาใกล้เสร็จแล้วนี่และอีกประมาณ2ขั้นนะครับครับสำหรับบรรยากาศช่วงค่ำๆนะครับ ตอนนี้เราพากันทำภารกิจเสร็จสิ้นกันแล้วนะครับ สำหรับนักศึกษาของเราก็กำลังจะเดินทางกลับไปเช็คชื่ออีกรอบหนึ่งก่อนกลับบ้านนะครับสำหรับสนามแข่งเรือนะครับ ที่เรามาทำจิตอาสาเก็บขยะนะครับ ตอนนี้ก็สะอาดสะอ้านขึ้นมาเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่าน รองผู้อำนวยการนะครับ ฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษาและก็ คณะครูอาจารย์นะครับ ที่ควบคุมเด็กและก็ที่สำคัญนะครับ ขอบคุณนะครับในส่วนของเด็กๆ นักเรียนนักศึกษานะครับ ที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เพื่อเป็นพลังในการทำกิจกรรมจิตอาสาในวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ
หนูดีทุกคน ที่มาช่วยงานเราแสดงว่าหนูเป็นคนจิตใจดี มีความตั้งใจ ขอให้ความเป็นจิตใจดีตั้งใจนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลคุ้มครองให้หนูมีแต่ความโชคดี ไปไหนก็มีแต่คนรัก โดยเฉพาะหนุ่มๆก็ให้ผู้สาวรัก ผู้สาวก็ให้หนุ่มๆรัก แล้วก็มีแต่ความสุขความเจริญนะลูก ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะ เราก้อนนี้เราก้อนนี้ มีเดียวลูก
อันนี้ท่านนายกนะครับ เทศมนตรีนะครับ ท่านได้มอบ กระเป๋าผ้านะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับเด็กๆนะครับ